สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันน้องบอล ทุกคนเราจะมาห่อของขวัญนะคะ น้องบอลจะไปแลกของขวัญที่โรงเรียนนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้หนังสือเอาแล้วถุงห่อข้างนอกอยู่ไหน ถุงไม่ใส่ถุงเหรอ มันเล็กเหรอ อันนี้มันใหญ่ไปใช่ไหม 3 เล่มนะคะทุกคน ซึ่งใครได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยนะ นี่ แล้วก็จะลองห่อกันเลยนะคะทุกคน กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่เบอร์ เราต้องไม่ต้องมีอะไรรองหรอน้องวอน เมื่อวานสีฟ้าวันนี้สีแดงน้องสีแดง นี่นะคะทุกคนก็จะลองใช้อันนี้ห่อลองดูนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ต้องทำยังไง อันนี้เขาแกะยังไง
ไม่ต้องโคตรเลยนะครับ
อ๋อโอเค อันนี้เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้วนะนี่ไม่รู้ว่าเราจะลองดูก่อนนะคะว่ามันจะห่อได้ไหมเพราะว่ากล่องค่อนข้างใหญ่ กล่องนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ จะลองดูว่ามันจะได้ไหมต้องทำยังไงทำไมกล่องมันใหญ่ไปอ่ะโอ้ยพอดีมันก็ขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้ดิ เอาไงดีอ่ะน้องวอนทำยังไงดี กล่องมันใหญ่ไป แล้วมันต้องห่อยังไง กล่องมันใหญ่ไปอ่ะทุกคน หรือว่าไม่ต้องใส่กล่อง แล้วก็ห่อแบบนี้เลย ได้ไหม เดี๋ยวเราจะลองไม่ต้องใส่ ได้ไหม เอ้า เพราะว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่นิดนึงอ่ะทุกคนมัน เอาแบบ ง่ายๆเอานะคะ เราก็ต้องหาอะไรมาติดตรงนี้ก่อนสิ มันคือยังไง มันคือยังไง น้องทำแบบนี้ ได้แล้วเหรอ เอาเจ้าของไม่ช่วยเลย เขาไม่ช่วยอ่ะทำไมดี มันไม่ช่วยเลย อ่ะ จะทำแบบนี้น้องเอาอันนึงคาดให้หน่อย อันนี้ <laughs> ต้องทำแบบไหน ไม่ เอาอันนี้
อัน
เอาอันนี้รัดแป๊บนึง ไม่งั้นมันจะหลุดออกมา เอารัด แบบนี้เลย
รับมาเลย
ใช่ นี่ไง เอาแค่ทำแบบนี้
มันมาฉีกดิ
ไม่
จริงดิ
จริงดิ ถ้ากลัวมันฉีกเหรอ ไม่ฉีก ไม่เป็นไร นะ แค่นี้ แค่นี้พอ ตัด อีกข้างหนึ่ง ไปทางนี้อีกนิดนึง
ตรงนี้
เอา แล้วน้องต้องปล่อยให้มันไว้นิดนึง เอา ไหน คือหาไม่เจอ เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ปะ ปัญหา น้องวอน วันนี้จะได้ไหม รอดูกันนะคะ อ่ะ มาครึ่งทางแล้วค่ะ เอาเตรียมมันนี้ค่ะ โอ้โห มันยากอยู่เนอะ ให้เขาทำต่อ เพราะว่าเราต้องตัดนิดนึง ต้องตัดไหม อีกนิดหนึ่งอันนั้นตรงนี้ต้องติดอีกนิด เอา ถ้ารอบหน้านะคะทุกคนเราไปซื้อที่ร้านแล้วให้เขาทำให้เลย ยากอยู่เหมือนกันนะ น้องถือ จะตัดเหรอ เราต้องแปะตรงนี้อีกนิด แปะอีกนิดนึง
มาไปเลย
ตรงนี้ไง
อ้าวมาไปอ่ะ
ว้าวแล้วก็ทำเสร็จแล้ว ตื้อตื้อตื้อ ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> กว่าจะได้ก็ นานอยู่เหมือนกันนะคะกว่าจะได้มาแบบนี้เพราะว่าเราเองก็ทำไม่เป็น <laughs> น่ารักค่ะ ดีใจนะคะที่ได้ทำให้ลูกนะคะทุกคนนี่ น้องคงชอบแน่ๆใช่ไหมคะทุกคน มี ดู ยิ้มแบบเขี้ยวยี่เลยเห็นไหมคะ น่ารักนะ ไม่น่ารักแบบนี้ เด็กๆเขาก็อาจจะชอบแบบนี้นะคะทุกคน